สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง แจ๊สแจงยื่นมือช่วยคนแก่คนเดือดร้อนจริงๆ จองคิวเลย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ท่ามกลางความขาดแคลนเตียง อุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่โรงพยาบาลหลายแห่งต้องการความช่วยเหลือ รวมไปถึงประชาชนจำนวนมากที่หาที่ตรวจหาเชื้อยาก ล่าสุด แจ๊สชวนชื่นกับภรรยาแจงแจงจิต ได้ยื่นมือช่วยบริจาคชุดตรวจ แอนติเจน Rapid Test ให้ทางเราแจกฟรี หนึ่งร้อย ชุด โดยแจงอธิบายเพิ่มเติมว่าบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นการตรวจด้วยตัวเองที่บ้าน ไม่ใช่นะคะ เป็นการตรวจแบบนี้ค่ะ ต้องจองคิวตรวจนะคะ แจงให้สำหรับคนแก่ และคนที่จำเป็นจริงๆ และหาที่ตรวจไม่ได้ ไม่มีเงินไปตรวจ ซี อาร์ ภาพจากคลินิกเลเซอร์คนจน แจงซื้อ service ของคลินิก ให้ทางคลินิกไป service ลูกค้าฟรี หนึ่งร้อย ท่านนะคะ เข้าไปที่เพจ เฟซบุ๊ก เลเซอร์คนจนนะคะ เห็นว่าจะไลฟ์วันนี้ หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ